นี่พามารีวิวบ้านสิงห์คำ ที่ เชียงใหม่ มารีวิวนี่วันนี้เรามายกน้ำชากับอาจารย์ฮาริเพชรลาดนะคะ
My name's Mr. Hari
แอ
Good afternoon นูนหรือเปล่าเนี่ย
นู่นน่ะนู่นนู่นนู่นแล้ว
นูนหรือยังนูนแล้ว
<laughs> สวัสดีค่ะอาจารย์แหมหน้าตาสดใส
ครับนี่เป็นไงห้องสวยไหม
สวยมากนะคะอ่ะน้อง present ซิว่าข้างบนนั้นเป็นเรือนอะไรคะ
ก็จะเป็นเรือนหอค่ะ แล้วก็จะเป็นห้องครอบครัว ห้องเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวห้องแต่งหน้าค่ะ
อ๋ออันนี้คือเป็นสไตล์แบบเหมือนล้านนาโบราณเลยใช่ไหมแบบว่าให้เห็นใครที่ชื่นชอบกับสไตล์คลาสสิกแบบล้านนานะคะนี่ต้องมาที่นี่เลยบ้านสิงห์คำรีสอร์ทมา
ใช่ จะเป็นมุมคริสต์มาสค่ะ แต่ตอนนี้น้องๆเขาถ่ายรูปกันอยู่
นะคะกำลังแบบว่าจัดมุมคริสต์มาสข้างบนนี่ก็รองรับได้หลายคนมากๆเลยนะคะอันนี้ก็คือทางร้านตกแต่งให้เรียบร้อยมีมุมถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่เห็นไหม
อันนี้น้องๆก็มาถ่ายรูปกันอย่างเงี้ย
เก็บธีมบรรยากาศ Merry Christmas
<laughs> น้องๆน่าจะเขินนะคะ
นี่น้องน้องน้องมาฝึกงานเหรอคะหรือว่าไง
ค่ะใช่ค่ะมาฝึกงานค่ะ
นานหรือยังคะ
เออฝึกได้ประมาณ2 เดือนแล้วค่ะชื่อน้องนกค่ะ
ชื่ออะไรคะจาก เรามีคนพาเที่ยว <laughs> พาเที่ยวไปด้วยกันมา เดินลงกันอย่างเงี้ยแหละค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพากันเป็นแบบเป็นช็อตๆเลยนะคะว่ามุมไหนเป็นมุมโปรดที่คุณชื่นชอบนะคะ
เยอะอยู่นะคะ ถ้าสมมติมีงานแต่งเนี่ยเราก็จะมีนางรำลงสระด้วยค่ะ signature ของทางร้านเรานะคะ
ลอนางงามลงสระใส่แต่งชุดยังไงอะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ เป็นชุดไทยเลยค่ะ ชุดรำเลยค่ะลง
ชุดไทยแล้วก็ลำโอ้ลำ
ใช่ค่ะ
ลงไปในน้ำเลยก็แสดงว่าไม่ลึก
ไม่ได้ลึกค่ะประมาณหน้าอกค่ะ
อ๋อประมาณหน้าอกอ๋อนี่เป็นไงล่ะนี่คือ highlight signature ของที่รีสอร์ทเลยใช่ไหมคะ
ใช่
เนี่ยตรงนี้ก็
คือคนส่วนใหญ่อะค่ะบางทีเขาดูในรูปแล้วบางทีคือเราให้
พี่สาวครับ สวัสดี
feel เหมือน
เดี๋ยวลองดูซิมาตรฐานห้อง่เป็นยังไง
ครับพี ครับ จำน้องใจคนนี้ได้ก่อน
โอ้ก็กว้างอยู่
ทางนี้ค่ะ
จำได้บ่ได้ก็บอกมา
อ๋อนี่นะคะนี่อันนี้เป็นมุมห้องนะคะนี่เราพาเขามาเยี่ยมชม
ลา ลา
อันนี้ก็จะมีเตียงแยกนะเป็น
พี่สาวครับ
ใช่ค่ะอันนี้สำหรับเตียง
เตียงเดี่ยวเป็นเหมือนเตียงเสริม
ตอนนี้ผมเป็นหนุ่มแล้วครับ
เสริมค่ะ
แต่ละห้องก็จะมีค่าใช้จ่ายไม่เหมือนกันก็ติดต่อที่ทาง
มีแม่หญิงมาลัยจับ
รีสอร์ทได้เลยนะคะ
คือว่าแบบเออเราออกน่ากลัวนิดนึงแต่ความเป็นจริงแล้วคือ
พอเห็น
มันคือ concept
ในรีวิวใช่ไหมเห็นบางครั้งรีวิวเขาบอกว่าถ้าเกิดแบบ
ใช่ค่ะ
ก็คงเป็นคนที่ชื่นชอบด้วยนะสไตล์แบบ
ใช่ค่ะต้องเป็นคนที่ชื่นชอบจริงๆถ้าไม่ชื่นชอบ
มันดูลึกลับเหรอหรือไง
ไม่ได้ว่าดูลึกลับอะค่ะแต่คือเราคง concept แบบล้านนาจริงๆเลยไงคะอาหารการกินชุดอะไรของเราก็เน้นเป็นล้านนาหมดแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อ โอ้คือแบบขนาดแท้ก็คือต้องที่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะที่พักที่นอนก็ดูเป็นล้านนาไปหมดอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าลูกค้าอาจจะ
อ๋อ
เข้าใจผิดนี่ค่ะ
นะอันนี้ก็คือคอนเซปต์ของเขาเลยนะคะนะถ้าใครอยากจะลองเปลี่ยนเวอร์ชั่นในการแบบอยู่เป็นแบบ original นะคะก็มา
แต่ถ้านี่คือของเราถ้าใส่ชุดไทยแล้วก็มาถ่ายรูปบ้านสิงห์คำนี่ก็ถือว่าเข้ากับคอนเซ็ปต์เลยนะคะ
ใช่ใช่ อ่ะเดี๋ยวน้องเขาจะพาขึ้นนะคะ แหมเป็นไงล่ะเราไม่ได้ใช้ไม้กิมบอลเนี่ยนะมือล้วนๆค่ะ <laughs> มือล้วน แหม เพื่อการนี้ให้กับทุกเนอะโหพอขึ้นมานี่ประมาณว่าเหมือนกับเราอยู่ในอะไรนะ ไอ หนัง
บุพเพสันนิวาส
<laughs> โอ้ยตายแล้วนี่นะเขาเรียกว่าต้องคนชอบจริงๆเนาะ
ใช่ค่ะต้องเป็นคนที่ชอบจริงๆ
มันเป็นแบบเหมือนย้อนยุคกลับไปสมัยโบราณเลยอะนี่
ใช่ค่ะ ถ้าแบบไม่ชอบแล้วก็มาพักอ่ะอาจจะ request ไปว่าน่ากลัวไปอะไรเงี้ยใช่
อาจจะ รู้สึกเหมือนเปลี่ยวๆเวลากลางคืนอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่ก็มีไฟสปอตไลท์มีอะไรอยู่
มีค่ะ
โอ้โหน่ารักมากๆเลยนะเนี่ยน้อง เรียกว่า
นี่เป็นห้องฮันนีมูน
โอ้กว้างอยู่นะโอ้
อันนี้เป็นห้องส่งตัวเจ้าบ่าวเจ้าสาว
เนี่ยเหมือนคล้ายๆว่าเรากลับมานี่ คือประมาณว่าครูโจลี่กำลังแปลงนะคะแปลงกลับมาสู่ประตูมิติ <laughs> ประตูมิติกลับมาที่
ทวีภพใช่ไหมคะ
ใช่มาทวีภพนะคะนี่เป็นไงล่ะโอ้โห เฮ้ยแต่ก็คลาสสิกนะแต่ก็ต้องคนชอบจริงเรียกว่าไม่มีแอร์ไม่มีอะไร
มีแอร์ค่ะมีแอร์ค่ะมีแอร์มีพัดลมให้ค่ะ
ธรรมชาติเลย อ๋อ <sighs> ตอนนี้เหนื่อย อู้แต่แบบว่าเฟอร์นิเจอร์นี่ก็ ยังแบบว่าเก่าเลย บรรยากาศก็พูดถึงเนาะก็อย่างที่บอกว่าถ้าคนที่อยากจะเปลี่ยนเนาะเพราะว่าสมัยนี้สไตล์รีสอร์ทก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะถ้าเกิดใครที่แบบว่าอยากจะมาอยู่กลับสู่คืนธรรมชาตินะคะที่เป็นสมัยแบบรุ่นคุณปู่คุณย่าเอ้า <laughs> รุ่นคุณปู่คุณย่านะคะก็มาได้ที่นี่นะคะก็จะเป็นมุม นี่ให้มานั่งยกเยกยกเยกนะ <laughs> อ่ะตอนนี้เราก็ไปที่ ด้าน ในห้องนะคะเรียกว่าฝั่งด้านหน้ากับฝั่งด้านหลังนี่คนละอารมณ์เลย คนละอารมณ์เลยเนาะฝั่งด้านหน้านี่คือก็จะเป็นคอนเซปต์แบบสไตล์เหมือน แบบเจ้าหญิงหน่อยเหมือนกึ่งกึ่งวินเทจนะแต่พอมาข้างหลังนี่ก็เปลี่ยนเวอร์ชั่นเลยนะคะ
เพราะว่าเรา คือของเราเปิด
ทำธีมแต่งชุดไทยนี่
ใช่ค่ะ
เป๊ะเลย
ชุดเมืองก็ได้นะคะไม่จำเป็นต้องเป็นชุดไทยค่ะใช่
นะชุดคำเมืองเงี้ย โอเคโหวันนี้ต้องขอบคุณน้องมากเลยนะคะแต่ว่าเวลาเดินก็อาจจะ นิดนึงนะเพราะว่าตรงนี้ยังไม่ได้ใช้เขาก็เลยยังไม่ได้เก็บกวาดอะไรใช่
จริงๆคือจริงๆกวาดค่ะแต่ว่า
ใบไม้มันเยอะ
เราจะมีปัญหาตรงที่ว่าลมมาแล้วใบไม้เยอะค่ะกวาดทุกเช้าค่ะ
อ๋อ เป็นพ็อปแล้วกันนะคะ <laughs> ถือว่าเป็นพ็อปนะอ่ะโอเคขอบคุณน้องมากนะคะชื่อน้องอะไรอีกทีนะ
<laughs> ชื่อน้องนกค่ะ
น้องนกนะคะนี่เดี๋ยวเจ้าของรีสอร์ทเขาจะต้องแบบว่าตาประทับน้องนกแล้วดีมากเลยนะคะมาแนะนำให้ทุกๆท่านที่เข้ามาเยี่ยมชมที่เพจของครูโจลี่นะคะได้เยี่ยมชมบรรยากาศที่บ้านสิงห์คำรีสอร์ทนะคะที่เชียงใหม่นะคะ โอเคปะเรากลับ